กองทัพอากาศนะคะประกาศเลือกแบบเครื่องบินขับไล่โจมตีฝูงใหม่ซึ่งก็คือ Gripen EF ของบริษัทซาร์ประเทศสวีเดนค่ะโดยเอาชนะคู่แข่งอย่าง F16 Block 70จากค่าย c k h e e d Martin ของประเทศสหรัฐอเมริกา กริปเพนฝูงใหม่นี้นะคะจะเข้ามาทดแทนเครื่องบินขับไล่ F 1 6 AB ในฝูงบิน102กองบิน1ที่ใช้งานมามากกว่า36ปีแล้วก็ทยอยปลดประจำการไปโดยโครงการนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น3ระยะระยะละ4ลำท้ายที่สุดเนี่ยจะจัดหารวม12ลำมูลค่าเกือบ60,000ล้านบาทโดยจะเริ่มต้นตั้งแต่งบประมาณปี2,568เป็นต้นไปค่ะ กองทัพอากาศให้เหตุผลในการเลือก Gripen D/F ในครั้งนี้นะคะว่าเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทนต้องเป็นเครื่องบินที่มีขีดความสามารถดีกว่าเครื่องบินขับไล่โจมตีที่กองทัพอากาศมีใช้งานในปัจจุบันอีกทั้งก็ยังมีความเหมาะสมในด้านคุณสมบัติร่วมและความต่อเนื่องสามารถพัฒนาต่อยอดตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศและกองทัพไทยได้ในอนาคต รวมถึงต้องดำเนินการตามนโยบายชดเชยทางเศรษฐกิจจากการนำเข้ายุโทโธปกรณ์หรือว่า offset policy เพื่อพัฒนาไปสู่การพึ่งพาตนเองเสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีโลกซึ่งนาวโยกอสกุลหานักสังเกตการการทหารอิสระและที่ปรึกษาคณะกรรมาการการทหารของสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นเอาไว้ว่า กริ p e n f เนี่ยนะคะมีขีดความสามารถที่ตอบสนองความต้องการทางยุทธการตามหลักนิยมและยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศที่สําคัญก็คือมีอิสระในการใช้งานและสามารถพัฒนาต่อยอดเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติการร่วมหลายมิติหรือว่า multi-domain operations ระหว่างกองทัพอากาศร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบ,บกกองทัพเรือแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงต่างๆภายใต้แนวความคิดการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต นอกจากนี้ก็ยังสอดคล้องกับกรอบงบประมาณที่กองทัพอากาศได้รับก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าคะแนนของ Gripen น f นะคะชนะคู่แข่งอย่าง F16 b l บ c k 7ล็อก70ของสหรัฐอเมริกาถึง10ข้อซึ่งก็ไม่แน่ชัดว่าเป็นด้านใดบ้างแต่ว่าคุณอนายโยเนี่ยวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่าสิ่งที่ Gripen เหนือกว่าน่าจะประกอบด้วยระบบเซ็นเซอร์ซึ่งเรดาร์ของ g ริ p e n มีคุณสมบัติบางอย่างที่ F16 ไม่มี นอกจากนี้ก็ยังมีจุดเด่นที่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการที่ทำงานแบบประสานกันระบบ Data Link แบบ Link-T ซึ่งใช้ร่วมกับเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าแบบ Saab า4 0 AEW และกองทัพเรือได้รวมไปถึงกองทัพอากาศสามารถพัฒนาต่อเนื่องเพื่อใช้งานเองได้ส่วนระบบอาวุธนั้นก็สามารถติดตั้งจรวดเมท e o r ค่ะที่เป็นจรวดอากาศสู่อากาศที่มีประสิทธิภาพสูงได้ นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงที่ต่ำกว่าใช้เวลาในการเตรียมเครื่องให้พร้อมสำหรับเที่ยวบินถัดไปสั้นกว่าและใช้คนสนับสนุนน้อยกว่ามีข้อจำกัดในการใช้งานที่น้อยกว่ามีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้สามารถพัฒนาลิงก์ทีได้เองที่สำคัญคือสวีเดนเนี่ยนะคะน่าจะเสนอสิ่งชดเชยทางเศรษฐกิจหรือว่า o f f เ e ตได้ดีกว่า เพราะว่ารัฐบาลสวีเดนเองก็สนับสนุนนโยบายนี้อย่างเต็มที่แต่นอกจากข้อดีแล้วแน่นอนก็มีข้อเสียค่ะที่กริปเพเนี่ยอาจจะด้อยกว่า F16 ค่ะข้อแรกก็คือประเทศที่ใช้งานกริปเพเนี่ยมีน้อยกว่า F16 นะคะเมื่อยอดผลิตน้อยกว่าทำให้อาจจะมีข้อกังวลด้านอะไหล่ในอนาคตข้อต่อมาก็คือกริปเพเนี่ยยังไม่เคยออกสนามรบจริงมีเพียงการปฏิบัติการภายใต้กรอบของสหรประชาชาติไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่กริปเพเคยเข้าร่วม ต่างกับ F16 ค่ะที่มีประสบการณ์แล้วก็จุดเด่นในสงครามซึ่งสร้างชื่อเสียงมายาวนานและการที่กริปเพนยังใช้เทคโนโลยีของสหรัฐอยู่หลายด้านโดยเฉพาะเครื่องยนต์ F414 ของ GE ทําให้สวีเดนยังต้องขออนุญาตจากสาหรัฐในการขายกริปเพนให้ไทยรวมถึงอาจมีข้อจํากัดการใช้งานของกริปเพนอยู่บ้าง ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่กองทัพอากาศระบุเงื่อนไขการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีฝูงใหม่ว่าผู้ขายต้องพ่วงสิ่งชดเชยจากการซื้ออาวุธหรือผลตอบแทนทางเศรษฐกิจหรืออ f f s e t เข้าไปด้วยคำถามต่อมาคือแล้วอ f f s e t คืออะไรนะคะอธิบายง่ายๆก็คือ offset ออเ,เ,เกิดมาจากแนวคิดที่ว่าการจัดหาอาวุธนั้น เป็นการสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลแต่ว่าก็กองทัพก็จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธใหม่เพื่อรับมือกับภัยคุกคามค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าจัดหาอาวุธแล้วมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจด้วยก็จะช่วยลดความเสียหายตรงนี้ได้หรือว่าถ้ารัฐบาลนะคะสามารถเรียกร้อง o f f s e ตได้อย่างเหมาะสมก็จะกลายเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมในการป้องกันประเทศดังนั้นนะคะดีลนี้จึงได้รับการจับตายอย่างกว้างขวางว่า ค่ายไหนระหว่างสวีเดนกับสหรัฐที่จะเสนอ offset ออได้ดีกว่ากัน The Standard ได้สอบถามไปยังบริษัททราบในประเทศไทยค่ะซึ่งได้รับคําตอบว่าขณะนี้นะคะบริษัทยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับ offset ออได้เพราะว่ายังอยู่ในขั้นเริ่มเจราจากับรัฐบาลไทยเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่าได้ข้อสรุปก็จะเปิดเผยให้ทราบต่อไป ก่อนหน้านี้นะคะโฆศกกองทัพอากาศเปิดเผยว่าซารบเนี่ยมีข้อเสนอนโยบายชดเชยทั้งทางตรงก็คือการสร้างโอกาสการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองและยกระดับมาตรฐานสู่ระดับสากลได้ และการชดเชยทางอ้อมก็คือการให้ทุนการศึกษาแก่บุคลากรในต่างประเทศทั้งภายในกองทัพอากาศและประชาชนทั่วไปให้มีความรู้และทักษะความชำนาญขั้นสูงรวมถึงมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีในด้านสิ่งแวดล้อมและเกษตรกรรมสร้างศูนย์นวัตกรรมที่นำไปสู่การเสริมสร้างผลผลิตในการสร้างรายได้และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจในด้านต่างๆในระยะยาว ส่วนการส่งมอบผลตอบแทนทางเศรษฐกิจหรือว่า defense offset นะคะให้กับไทยเนี่ยอาจจะเป็นทั้งการจัดหาหรือผลิตชิ้นส่วนอากาศยานในไทยหรือให้ผู้ผลิตนําบริษัทในอุาาตสาหกรรมต่างๆเข้ามาลงทุนเพื่อให้เกิดการจ้างงานในประเทศไทยเช่นอิเล็กทรอนิกส์ไซเบอร์การเกษตรยานยนต์หรือการขนส่งเพื่อสร้างมูลค่าย้อนกลับให้เข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจไทยซึ่งนี้ถือได้ว่าเป็นมิติใหม่ในการซื้ออาวุธของไทยค่ะ โดยมีรายงานว่าข้อเสนอของสวีเดนจะส่งมอบออฟเซตให้กับประเทศไทยด้วยมูลค่าถึง130%ของมูลค่าสัญญาโดยรวมหรือจะพูดได้ว่ามีออฟเซตวายูราวๆ78,000ล้านบาทซึ่งคิดจากเม็ดเงินที่ใช้การลงทุนจริงนะคะคูณกับตัวคูณที่กำหนดไว้จากการคำนวณว่าจะสร้างการเติบโตและเงินในระบบเศรษฐกิจเท่าไหร่ออกมาเป็นตัวเลขออฟเซตวายูนี้ อย่างไรก็ตามค่ะการประกาศเลือกแบบครั้งนี้เป็นเพียงขั้นตอนแรกเท่านั้นยังต้องมีการเจรจาอีกมากจากหลายฝ่ายรวมไปถึงจะต้องให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติการตัดสินใจและลงนามในสัญญาซึ่งคาดว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยกองทัพอากาศจะสามารถลงนามในสัญญาได้ภายในช่วงกลางปี2568 เราคงต้องติดตามกันต่อนะคะว่าดีลกริปเพนนี้จะคุ้มค่ามากแค่ไหนทั้งในแง่มิติของการเสริมสร้างการป้องกันประเทศและการให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจค่ะ